สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าจะมีความต่างกันหน่อยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณอาจจะดูมีความสนุกสนานสดใสได้ดีนะครับแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเหมือนกับคุณจะต้องเจอกับเรื่องของการแก้ปัญหาจะต้องเจอเรื่องของสภาวะกับการแข่งขันการแก้ไขอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่เหมือนกันทั้งเดือนคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของความใจร้อนเรื่องของความวู่วามซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดการปะทะอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยก็ยังมีดาวใหญ่ที่มาอยู่ในราศีเมษก็คือดาวพฤหัสและดาวราหูนะครับดาวพฤหัสมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะความเจริญความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็จะมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนมีโอกาสที่จะเติบโตอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดาวพฤหัสเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะครับก็จะมีส่วนกับการที่มันจะแบบเอื้อให้เกิดในเรื่องที่ดีๆสำหรับคุณนะครับส่วนดาวราหูที่มาอยู่ดาวราหูเขาทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะนั่นหมายถึงความสำเร็จหรือโชคลาภเวลาดาวมาทับตัวก็ยังส่งผลให้ก็ยังมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลอะไรเกิดขึ้นได้ถึงแม้เวลาดาวราหูทับตัวก็ยังเป็นเดือนที่ยังต้องมีเรื่องวุ่นๆที่เกี่ยวกับตัวคุณเองที่ต้องจัดการเช่นกันนะครับคราวนี้พอมาดูดาวอังคารดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยในเดือนนี้นะครับในช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะ เวลาดาวตัวตนไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะที่แปลว่าความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆความสดใสอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเองก็ดูมีความสดใสดีนะครับเป็นช่วงที่ไอเดียต่างๆบรรเจิดดีมีความคิดสร้างสรรค์นะครับดูมีความสนุกสนานได้ดีนะครับแถมดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมนะครับคนรักนะครับก็มีส่วนกับการร่วมกันได้ดีนะครับคุณยังมีช่องทางการหาเงินหาทองอะไรได้ดีโดยเฉพาะที่เป็นช่องทางเสริมเนี่ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือเวลาดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทนะครับซึ่งพินทุบาทจากดาวอังคารไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังบางทีการทำอะไรที่มัน วู่วามมุทะลุเกินไปนะครับหรือแบบโชว์มากเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีเหตุอะไรให้เกิดเหตุของความร้อนใจนะครับเหมือนกับบางทีพอทำไปแล้วแล้วก็มานั่งนึกว่ารู้งี้ยังไม่น่าทำอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็มีส่วนต้องระวังในส่วนนั้นเหมือนกันนะครับและด้วยความที่การที่ดาวอังคารตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในบ้านของดาวอาทิตย์ในขณะที่ในเดือนนี้นะครับช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด เช่นกันดาวอาทิตย์เนี่ยเขาก็ได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังสูงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกนะครับการทำอะไรที่มันวู่วามเกินไปอาจจะส่งผลเสียให้คุณต้องมาร้อนใจก็ต้องระมัดระวังนะครับและยิ่งถ้าต้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเวลาที่คุณจะต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าดาวอังคารก็โดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเล็งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะกระตุ้นในช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด เนี่ยถ้าจะมีความขัดแย้งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะไปเกิดกับเรื่องของการงานนะครับส่วนมุมที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งก็คือดาวอังคารเขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะซึ่งหมายถึงเรื่องของสุขภาพหรือความเจ็บป่วยด้วยเช่นกันการโดนดาวเสาร์เล็งคุณก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงานนะครับหรือบางทีการโหมงานเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังการป่วยที่เกิดจากการโหมงานด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่สิบแปดดาวอังคารก็ย้ายดาวอาทิตย์ก็ย้าย การที่ดาวอังคารย้ายออกไปข้อดีคือไม่ต้องเจอกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นมันก็ลดเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดกับเรื่องของการงานลงไปนะครับแต่ดาวอังคารไปอยู่ในจุดนี้เนี่ยก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริซึ่งหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับเรื่องของเอ่อการติดขัดเรื่องของหนี้สินอะไรเพราะฉะนั้นการที่เวลาดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเนี่ยมันเหมือนกับเป็นช่วงตั้งแต่สิบแปดไปเนี่ยคุณก็ต้องไปอยู่กับการต้องเจอปัญหาต้องเจอสภาวะการแข่งขันนะครับเจออุปสรรคนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น และอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆด้วยเพราะดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าของบ้านอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเนี่ยดาวเขาก็ได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเหมือนกันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เหมือนกันนะนะครับหรือเจอคู่แข่งที่หินหินเหมือนกันนะครับแต่ในมุมที่ดีนะครับจากการที่ดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรดาวมีกำลังยิ่งใหญ่นะครับแถมสำหรับคนลัคนาเมษเนี่ยเวลาดาวอังคารไปอยู่ในภพอริเนี่ยเขาได้อุดมเกณฑ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่งผลให้คุณก็ยังดูมีความสมบูรณ์ดีแถมคุณมีศักยภาพดูมีอำนาจดูมีบารมีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีที่จริงๆคุณก็ยังพร้อมที่จะต้องแข่งขันคุณก็จะพร้อมกับการต้องต่อสู้คุณก็จะพร้อมกับการต้องไปลุยกับการแก้ปัญหาการสอบอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีคือคุณจะมีศักยภาพที่จะแข่งขันได้ดีแก้ปัญหาได้ดีสอบตรวจสอบแข่งขันอะไรได้ดีซึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหามันจะต้องเจออุปสรรคอยู่ด้วยเช่นกันและก็อย่างที่บอกอุปสรรคมันก็ไม่ได้เล็กๆนะครับและข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวอาทิตย์นะครับย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเรื่องของลูกหลานบริวารเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ซึ่งดาวมาอยู่ตรงนี้นะครับก็สัมพันธ์อยู่กับดาวการงานเหมือนกันแต่เขาเป็นดาวคู่ธาตุกันแสดงว่าบางทีไอไอเดียอะไรต่างๆที่คุณคิดขึ้นได้เนี่ยมันอาจจะเริ่มเกิดผลก็ได้นะครับไม่ได้ส่งผลเสียให้เกิดความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาเหมือนช่วงก่อนวันที่สิบแปดแล้วนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารที่เมื่อต้นเดือนเนี่ยเขาเองได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นหมายความว่าเขาเองก็มีความมั่นอกมั่นใจแต่อาจจะดูดื้อหรือ control ยากพอดาวมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมันดูมีความลงตัวมันสามารถที่จะควบคุม control ได้ถึงแม้เขาจะมีปัญหาจะเจอปัญหาแต่เขาก็สามารถเอาอยู่นะครับ และถึงแม้คุณจะต้องเจอกับเรื่องของปัญหาที่ดาวปัญหาก็ได้ตำแหน่งมหาจักรที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับแต่ดาวพุธที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคเนี่ยดาวเขาก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับซึ่งมันก็จะได้รับการสนับสนุนเหมือนกันถึงแม้ดาวพุธจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็ตามแต่มันก็ยังส่งผลให้ปัญหาอะไรต่างๆมันก็ยังได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยกับการแก้ไขได้ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแสดงว่าคุณมีศักยภาพกับการแข่งขันการต่อสู้อะไรได้ดีเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่แบบราบรื่นนะคุณต้องต้องไฟต้องแบบลุยเต็มที่หน่อยแต่ถ้าเกิดคุณทำเต็มที่มันก็มีโอกาสกับการแก้ปัญหาแข่งขันอะไรที่แบบใหญ่ๆได้สำหรับคุณ และเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับดาวศุกร์เขาก็ย้ายนะครับและ ยี่สิบเก้า ในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสที่ทับตัวคุณอยู่เนี่ยนะครับดาวเขาจะเริ่มมีการเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดอ่านอะไรต่างๆการวิเคราะห์อะไรต่างๆมันอาจจะดูตื้อๆลงไปบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะทำอะไรที่จะต้องมีการขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้สนับสนุนอะไรเนี่ยทางที่ดีนะครับพยายามทำซะหรือติดต่อซะให้เสร็จก่อน ยี่สิบเก้า มันก็อาจจะเห็นผลไวนะครับได้รับการอนุมัติได้รับการสนับสนุนได้ไวเพราะถ้าเกิดไปทำตอนที่ดาวมันถอยหลังมันก็อาจจะต้องรอหน่อยช้าหน่อยสำหรับเรื่องของความช่วยเหลือ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ก็ยังมีดาวมฤตยูอยู่ในช่องการเงินของคุณซึ่งการที่มฤตยูอยู่ยาวๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างส่งผลให้เรื่องของการเงินมันก็อาจจะมีความแปรปรวนไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามาดู ลักษณะของดาวการเงินของคุณดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะนะครับนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสกับเรื่องของการเงินที่เป็นช่องทางเสริมอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ได้เข้ามานะครับหรือปุตตะอาจจะหมายถึงเรื่องการลงทุนก็ได้นะครับมันก็อาจจะมีช่องทางที่เป็นจากเรื่องของการลงทุนที่ก่อให้เกิดรายได้ได้เช่นกันการที่ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวอังคารจนถึงวันที่สิบเจ็ดที่เป็นคู่มิตรกันเนี่ยก็ส่งผลดีให้คุณเองเนี่ยนะครับดาวอังคารเป็นดาวตัวคุณเองแสดงว่าคุณเองก็ยังมีช่องทางกับการหาเงินหาทองอะไรได้ดีโดยเฉพาะช่องทางเสริมช่องทางใหม่ๆนะครับมีโอกาสกับการได้เงินจากช่องทางนั้นได้ดีหรือแม้แต่การตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับด้านของการลงทุนอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสกับการได้เงินได้ทองแต่อย่างที่บอกนะครับดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะเป็นพินทุบาทต้องระมัดระวังการทำอะไรที่มันวู่วามเกินไปมันอาจจะส่งผลเสียได้นะครับก็ต้องรอบคอบด้วยเช่นกันนะครับการที่อยู่กับดาวพุธนะครับดาวการเงินของคุณอยู่กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเนี่ยซึ่งดาวพุธเองก็มีกำลังดีนะครับถึงแม้เดี๋ยวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวพุธเขาจะมีการเดินถอยหลังแต่เขาก็ยังอยู่ในช่องนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่ามีกำลังโดดเด่นเป็นที่นิยมนะครับดาวพุธเป็นเรื่องของสหัชชะการขายการเจรจาการติดต่อแสดงว่าคุณก็ยังมีเกณฑ์กับการขายเจรจาติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ดีนะครับหรือบางทีการขายอาจจะโฟกัสกับช่องทางใหม่รายได้ใหม่ลูกค้าใหม่อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะขายได้หรือเป็นแบบรายย่อยๆอะไรแบบนี้นะครับปุตตะมันหมายถึงอะไรที่ย่อยๆก็ได้นะครับก็จะมีโอกาสกับการสร้างรายได้ได้ดีหรือแม้แต่ดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริซึ่งหมายถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดกับการเงินหรืออะไรที่เกี่ยวกับสินเชื่อมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ดีสำหรับคุณนะครับ แต่ถ้าจะมีอะไรที่ต้องเครียดหน่อยกับเรื่องการเงินก็คือการที่ดาวศุกร์เนี่ยโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวเรื่องของการงานเล็งเพราะฉะนั้น ถ้าใครนะครับที่ทำงานที่มันไปเกี่ยวกับด้านการเงินเนี่ยอาจจะเป็น เดือนที่เครียดหน่อยสำหรับชาวลัคนาเมษที่อยู่ในสายงานนั้นนะครับเพราะดาวการงานกับดาวการเงินเนี่ยเลขหกกับเลขเจ็ดดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันเป็นคู่ของความเครียดความกังวลนะครับหรือถ้าเกิดบางคนถึงแม้ไม่ได้อยู่กับด้านการเงินงานในสายงานด้านการเงินแต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าในด้านการงานของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินอะไรลงไปนะครับเพราะถ้าเกิดแบบไม่ลงเพิ่มเงินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้งานมีการสะดุดล่าช้าได้เหมือนกันนะครับและในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาเดินถอยหลังอยู่ทั้งเดือนเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่เรื่องของการเงินมันก็อาจจะเข้าช้าลงกว่าเดิมหน่อยนึงอยู่แล้วนะครับซึ่งบางทีไอ้เรื่องของความล่าช้ากับเรื่องของการเงินเนี่ยแหละนะครับมันก็อาจจะมีผลทำให้ไปสะดุดซึ่งไปกระทบกับเรื่องของการงานเป็นเหตุให้คุณต้องเครียดต้องกังวลเหมือนกันนะครับพอวันที่ สิบ สิบแปด ดาวอังคารย้าย และดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณ ซึ่งดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณเขาก็ยังเป็นคู่สมพลกันนะครับ แถมดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านช่องนี้เองเลย ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดี มันก็ส่งผลดีกับดาวการเงินที่อยู่ในบ้านนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่องทางเสริมดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะ ช่องทางของเงินเสริมนะครับ ช่องทางอะไรที่เป็นรายย่อยๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะสร้างเงินได้ดีอยู่ และการย้ายมาของดาวอาทิตย์เหมือนมาเป็นตัวกลางระหว่างดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันอาจจะลดสภาวะเรื่องของความเครียดที่เกี่ยวกับการเงินที่สัมพันธ์กับการงานลงไปได้ในระดับหนึ่ง มันอาจจะแบบมีช่องทางย่อยๆอะไรเข้ามาทำให้คุณสามารถมีเงินไปลงในงานหลักเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะลดความเครียดลงได้ และเดี๋ยวพอปลายเดือนนะครับ ดาวการเงินของคุณก็เดินถอยหลัง แต่คราวนี้ถอยหลังย้ายราศีกลับเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุ การที่ดาวการเงินของคุณมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเดินถอยหลัง เงินยังมีเกณฑ์กับการเข้าช้าอยู่แหละนะครับ แต่ดาวมาได้ตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะมาช้า แต่มันก็จะยังมีเกณฑ์ได้เข้ามา ยังมีเกณฑ์ได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุน เพียงแต่ว่าดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าพันธุมันก็อาจจะชัดเจนนะครับ อะไรเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณที่สัมพันธ์กับญาติพี่น้องที่สัมพันธ์นะครับ หรือธุรกิจที่มันสัมพันธ์กับด้านของพวกสถานศึกษานะครับ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านของพวกอสังหา การเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเนี่ย เวลาดาวมันไม่ได้ตำแหน่งราชาโชค มันมีเกณฑ์ที่การเงินที่เกี่ยวกับด้านนั้นจะเกิดเข้ามาได้ แต่มันอาจจะเป็นการเงินที่คุณเคยติดต่อไว้ก่อนหน้านี้ เพราะเวลาดาวมันเดินถอยหลังเนี่ย มันหมายความว่าไอ้สิ่งเก่าๆมันจะกลับมาเกิดผลนะครับ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะครับเข้ามาที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอสังหาหรือสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง แต่มันจะเป็น เอ่อ เรื่องของธุรกิจหรือการเงินที่คุณเคยติดต่อไว้แล้วยังไม่ส่งผลนะครับ มีเกณฑ์กับการจะสำฤทธิ์ผลในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไป และข้อดีอีกอย่างพอดาวศุกร์ย้ายไปตรงนี้ก็พ้นจากดาวเสาร์ มันทำให้ความเครียดในเรื่องของการงานที่สัมพันธ์กับการเงินเนี่ยมันก็ลดลงไปด้วย และการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวเกต ถึงแม้ดาวเดินถอยหลังแต่พอโดนดาวเกตกระตุ้น มันก็ยังมีโอกาสกับการ ช่องทางความหลากหลายของการเงินที่มันยังมีโอกาสเข้ามาได้หลากหลายแนวด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวการงานของคุณเนี่ยมาโคจรอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภแปลว่าความสำเร็จ แสดงว่ามันก็ยังมีเกณฑ์กับการที่จะได้โชคลาภนะครับ หรือมีเกณฑ์กับการที่จะมีงานเข้ามาเนี่ยแหละนะครับ แต่ การที่ดาวการงานของคุณเองเนี่ยเขาเดินถอยหลังอยู่นะครับก็จะถอยหลังยาวๆไปจนถึงตุลานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้งานยังมีเข้ามานะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบรวดเร็วมากนักนะครับก็จะดูมีความอืดบ้างงานยังสำเร็จได้อยู่นะแต่ก็จะไม่ได้สำเร็จแบบรวดเร็ว อะไรมากนักนะครับก็การสำเร็จหรือการได้มาของการงานก็อาจจะมีความช้าความหน่วงลงไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องบริหารหรือประเมินเรื่องของเวลาให้ดีนะครับคราวนี้ถ้ามาดูนะครับดาวที่สัมพันธ์กับดาวการงานของคุณนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีดาวพุธมีดาวศุกร์มีดาวอังคารสัมพันธ์อยู่กับดาวการงานของคุณดาวพุธเป็นดาวที่เป็นคู่สมพลกับดาวการงานของคุณแสดงว่าสัมพันธ์แล้วยังอยู่ในมุมที่ดีการเจรจาการขายการติดต่อการแก้ปัญหาอะไรยังค่อนข้างสามารถทำได้ดีนะครับการที่ดาวอังคารสัมพันธ์อยู่ด้วยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดเล็งกับดาวการงานของคุณเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวตัวคุณเองเลยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะความล่าช้าการเลื่อนการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นดาวคู่ที่ส่งผลไม่ดีต่อกันส่งผลต่อการปะทะแตกหักเสียหายเพราะฉะนั้นบางทีเวลาที่คุณจะต้องทำงานอะไรเนี่ยนะครับมันอาจจะกระตุ้นทำให้คุณเองเนี่ยมีเหตุของความขัดแย้งในเรื่องการงานได้ง่ายนะครับเพราะอย่างที่บอกจุดที่ต้องระวังก็คืออย่าวู่วามอย่ามุทะลุอะไรมากเพราะมันอาจจะกระตุ้นความขัดแย้งก็ได้มันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลให้มานึกเสียใจทีหลังว่ารู้งี้ไม่น่าทำอะไรแบบนี้นะครับและดาวอังคารเป็นเรื่องของความล่าช้าการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนคำว่ามรณะนะครับนั่นหมายความว่าบางทีเหตุของการที่แบบคุณจะเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับเอ่อเรื่องของการที่คุณเลื่อนมันออกไปเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นผลกระทบที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในการทำงานด้วยกันนะครับหรือการเลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี่แหละบางทีมันส่งผลให้เกิดความเสียหายในงานด้วยเช่นกันสำหรับคุณนะครับแต่มันก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอยู่ในภพเดือนที่ชื่อว่าปุตตะคุณเองมีความคิดอยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรเพิ่มอยากจะลองอะไรนะครับแต่เวลาดาวมันสัมพันธ์กันในจุดนี้เนี่ยบางทีไอ้สิ่งที่คุณคิดมาเนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ นะครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องการงานให้เกิดการต่อต้านการขัดแย้งในงานก็เป็นไปได้นะครับส่วนดาวศุกร์ที่อยู่ตรงจุดนี้และเล็งอยู่กับดาวการงานของคุณจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการเงินอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องเครียดกับเรื่องการงานหรือมีเหตุให้งานล่าช้าก็ได้เพราะดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงินเองเขาก็เดินถอยหลังมันก็มีเกณฑ์ที่เงินมันก็เข้าช้าอยู่แล้วนะครับดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนินะครับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนอาจจะมีผลกดดันกับคุณในเรื่องของการงานให้คุณค่อนข้างจะต้องเครียดก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่เดี๋ยววันที่สิบแปดเนี่ยดาวเขาก็จะย้ายนะครับ สิบแปด ดาวอังคารย้ายดาวอาทิตย์ก็ย้ายเพราะฉะนั้นพอดาวอังคารตัวคุณย้ายออกไปเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับดาวการงานมันอาจจะลดปัญหาการขัดแย้งที่คุณมักจะขัดแย้งในการงานลงไปนะครับแต่การที่ดาวอังคารไปอยู่จุดนี้นะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริ คราวนี้มันอาจจะไม่ได้เฉพาะว่าเรื่องการงานและเวลาตัวคุณไปอยู่ในคำว่าอริเนี่ยคุณอาจจะต้องไปเจอปัญหากับหลายๆเรื่องซึ่งงานก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่คุณจะต้องไปคอยแก้ไขนะครับแต่อย่างน้อยมันก็อาจจะลดการปะทะในเรื่องของการงานไปแต่เวลาดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในคำว่าอรินะครับมันก็ยังทำให้คุณเป็นคนหงุดหงิดง่ายอยู่ในจังหวะนี้นะครับแถมดาวอาทิตย์นะครับที่มาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะก็เป็นพินทุบาทเหมือนกันและก็มาสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณมันก็อาจจะทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับมันอาจจะแบบเอ่อเป็นงานที่เข้ามาช้าแต่เข้ามาแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาเร่งรีบในการทำงานอะไรแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นคู่ธาตุไฟมันต้องโฟกัสมันต้องเอ่อค่อนข้างมุ่งมั่นโฟกัสกับเรื่องของการงานนะครับและเช่นกันพอเป็นเป็นงานที่ต้องรีบเร่งแต่เวลาดาวอาทิตย์เป็นพินทุบาทความใจร้อนอาจจะส่งให้เกิดผลเสียคุณก็ต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ข้อดีคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าปุตตะเรื่องของลูกน้องและบริวารเวลาดาวมาแข็งแรงนั่นหมายความว่าเขาก็มีศักยภาพดีและสัมพันธ์ดีเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวการงานของคุณแสดงว่ามีคุณภาพด้วยแถมมีส่วนร่วมนะครับเข้ากันนะครับปรับเข้ากับเรื่องของการงานได้ดีด้วยนะครับและเดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ยดาวศุกร์เขาก็ย้าย ดาวศุกร์ย้ายไปก็ไม่ได้เล็งอยู่กับดาวการงานของคุณและมันทำให้ความเครียดในเรื่องงานที่เกิดจากเรื่องการเงินที่เกิดจากคู่ค้าคู่สัญญามันก็ลดลงไปด้วยสำหรับชาวลัคนาเมษ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนนี้เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า ดาวพฤหัสเขาจะเริ่มเดินถอยหลังซึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะหมายถึงเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการที่อยากจะขอความช่วยเหลือของบสนับสนุนขออะไรต่างๆเนี่ยนะครับควรจะขอซะก่อน ยี่สิบเก้า มันก็จะได้ดูแบบสะดวกนะครับรู้ผลได้รวดเร็วดีสำหรับชาวลัคนาเมษ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้ดาวความรักหรือดาวคนรักของคุณสำหรับคนมีคู่นะดาวเขาก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะแสดงว่ามันก็ยังดูมีความสดใสดีกับเรื่องของความรักของคุณนะครับถึงแม้ในเดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนเลยดาวความรักของคุณเขาจะเดินถอยหลังมันก็อาจจะทำให้ตัวคู่ของคุณคนรักของคุณเขาก็อาจจะดูมีสำหรับคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อาจจะดูมีความอืดลงบ้างเฉื่อยลงบ้างนะครับแต่การที่อยู่ร่วมกับดาวอังคารดาวตัวคุณจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยซึ่งเป็นคู่มิตรกันเนี่ยมันก็ยังส่งผลให้กับตัวคุณเองเนี่ยนะครับยังดูเหมือนกับมีความสนุกสนานนะครับมีเกณฑ์กับการทำกิจกรรมอะไรร่วมกันที่มันสนุกสนานได้เดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง มันก็อยู่ในอารมณ์ที่ดีนะยังดูมีความสดใสได้ดีดวงดูเข้ากันได้ดีเลยนะครับและการอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์กับการได้ร่วมเดินทางร่วมออกสังคมงานต่างๆอะไรด้วยกันนะครับดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอรินะครับและเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแสดงว่าก็ยังมีส่วนกับการช่วยปรับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรต่างๆให้เกิดกับคุณได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าดาวศุกร์ดาวความรักเนี่ยนะครับโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวการงานเล็งอาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเขาก็มีเรื่องให้ต้องเครียดกับเรื่องการงานของเขาหรือระหว่างคุณกับคู่นะครับอ่าจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักกับเรื่องการงานของคุณเนี่ยในเดือนนี้มันดูไม่ค่อยลงตัวกันถ้าจะไปโฟกัสเรื่องงานก็อาจจะคู่อาจจะดูมีงอนๆหน่อยนะครับถ้าหรือถ้ามาโฟกัสเรื่องคู่ก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องการงานนะครับเพราะดาวมันเป็นคู่ศัตรูกันมันมีเหตุให้ต้องกังวลกับสองเรื่องนี้นะครับ แต่เดี๋ยวพอเดือนนี้นะครับวันที่สิบแปดดาวอังคารที่ย้ายนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายก็จะกลายเป็นว่าดาวอาทิตย์ก็จะมาสัมพันธ์กับดาวความรักของคุณก็ส่งผลดีนะเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับแถมเขาเป็นเจ้าของบ้านเองมันมาแข็งแรงเนี่ยมันก็ส่งผลให้เรื่องของความรักมันก็ยังดูสมบูรณ์ได้ดีแหละถึงแม้จะยังดูมีความเฉยเฉยอืดๆไปบ้างสำหรับคนรักของคุณแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ส่งผลดีนะครับแถมดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะ ลดเรื่องของความเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานลงไปนะครับและเดี๋ยวพอปลายเดือนดาวศุกร์ก็เดินถอยหลังมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุนะครับข้อดีคือพอดาวศุกร์มันพ้นดาวเสาร์เนี่ยมันก็ทำให้คู่ของคุณก็อาจจะไม่เครียดกับเรื่องของการงานและหรือตัวคุณเองกับคู่เนี่ยนะครับระหว่างเรื่องของความรักกับเรื่องของงานเนี่ยมันก็ดูไม่ได้ส่งผลขัดต่อกันแล้วนะครับถึงแม้ตัวคุณเองจะยังต้องไปเจอกับเรื่องของปัญหาก็ตามแต่อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่คุณจะต้องกังวลหรือเป็นห่วงเขานะครับแถมดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคมันก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเองเนี่ยเขาก็ได้รับความนิยมเขาก็ดู popular ดีถึงแม้ดาวยังเดินถอยหลังก็ตามนะครับแต่ว่ามันไปอยู่ในจุดที่ดีเพราะฉะนั้นคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวความรักนะครับหรือดาวของคนที่จะมาปฏิสัมพันธ์เขาอยู่ร่วมกับตัวคุณในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะสดใสดีเนี่ยนะครับและเป็นคู่ที่คู่มิตรที่ดีเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้มีปัญหากับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบมาชอบพอนะครับมามีโอกาสถ้าเกิดใครเป็นสายปาร์ตี้บางทีการที่ไป เที่ยวไปอะไรแบบนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เจออยู่แล้วนะครับหรือจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยดูเข้ากันได้ดีกับคุณนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันจะมีข้อเสียก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักกับเรื่องของงานนะครับมันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องบริหารให้ดีนะครับเพราะบางทีการที่ไปสนุกสนานสำเริงสำราญเกี่ยวกับเรื่องของความรักมันอาจจะส่งผลกระทบนะครับผลเสียกับเรื่องของการงานให้ต้องมาเครียดกับเรื่องงานภายหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหากับการที่จะมีคนเข้ามามันมีปัญหาที่ตัวคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวพอกลางเดือนไปแล้วมันเป็นช่วงที่ตัวคุณจะต้องเจอเรื่องของปัญหาต้องแก้ไขอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องบริหารเผื่อกับการต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆไว้ด้วยนะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพระราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวก็ยังมาทับตัวคุณอยู่นะครับแสดงว่าคุณยังมีเกณฑ์กับการมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้คุณยังมีเกณฑ์กับการเกิดลาภผลอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับดาวสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นข้อดีคือคุณก็ยังมี ความสามารถกับการพลิกแพลงนะครับการมีทริคการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรต่างๆให้ก่อให้เกิดความสำเร็จสำหรับคุณได้นะครับคราวนี้ในช่องโชคลาภมีดาวเสาร์มาอยู่ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานถึงแม้ดาวจะเดินถอยหลังนั่นหมายความว่ามันยังมีโอกาสกับการมีโชคกับเรื่องของการงานที่จะได้เข้ามานะครับงานที่ทำยังมีเกณฑ์กับการสำเร็จอาจจะได้เข้ามาช้าหน่อยสำเร็จช้าหน่อยนะครับและการที่มีดาวเสาร์มาโคจรอยู่ในภพลาภะโชคลาภของคุณเนี่ยถึงแม้ดาวเสาร์เนี่ยเขาจะมีการเดินถอยหลังอยู่นะครับมันก็ยังส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยมันยังมีเกณฑ์กับการได้เข้ามา งานยังสำเร็จได้อยู่แต่อาจจะสำเร็จช้าหน่อยนะครับอันนี้คือลักษณะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและความสำเร็จของชาวลัคนาเมษนะครับคราวนี้มาดูสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับการที่ดาวโชคลาภมาทับตัวแน่นอนมันจะส่งผลให้เวลาคุณหยิบจับอะไรคุณเลือกอะไรเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ที่เป็นดาวการงานมาอยู่ในช่องโชคลาภปกติเวลาดาวการงานมาอยู่ในช่องโชคลาภมันควรจะต้องเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานมันควรจะต้องเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวกับที่ทำงานแต่ดาวการงานกับดาวตัวคุณเนี่ยนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวมันไม่ได้สัมพันธ์ดีต่อกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงานในช่วงเดือนนี้นะครับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวคุณตัดสินใจเองอาจจะเป็นความสัมพันธ์อะไรตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยแหละนะครับและในเดือนนี้เนี่ยช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยมันกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยอยากจะมีการเสี่ยงโชคอยู่แล้วเพราะตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปุตตะที่หมายถึงการลงทุนการเสี่ยงโชคซึ่งดาวการเงินก็อยู่ในเรื่องของคำว่าปุตตะด้วยนั่นหมายความว่ามันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากเรื่องของการเสี่ยงโชคการลงทุนเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับและในเดือนนี้เนี่ยดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการเสี่ยงโชคในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวได้ตำแหน่งมหาจักรก็มีกำลังยิ่งใหญ่นะครับถึงแม้ในช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับหลังวันที่ตั้งแต่วันที่สิบแปดไปดาวก็มาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรก็ถือว่ามันก็มีเกณฑ์ที่อะไรที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคการลงทุนเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลดีกับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงอะไรก็คือตัวเลขที่เป็นความสัมพันธ์กับตัวเองนะครับหรืออาจจะมองว่าคำว่าปุตตะมันหมายถึงบริวารลูกหลานนะครับก็อาจจะเอาความสัมพันธ์จากเรื่องของบริวารลูกหลานมา หาความสัมพันธ์ในการเสี่ยงโชคก็ได้ก็น่าจะเพิ่มโอกาสกับการมีโชคของคุณก็ลองนำไปปรับใช้ดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและขอบคุณสำหรับท่านที่ส่ง Super Thanks ให้ด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องของเราแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ